สวัสดีครับ บุญส่งฟาร์ม chanel ครับ วันนี้ลุงบุญส่งจะนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับ การฝึกควายและฝึกคนครับ นี่เป็นเขาเรียกว่า เป็นปัจจัยที่สำคัญครับที่เราจะต้องฝึก เมื่อเราไม่ฝึก เราก็ ไม่รู้รายละเอียดของหน้าที่การงานของเรา หรือการดำเนินเขาเรียกว่าดำเนินชีวิต เพื่อเป็นการยังชีพ ก่อนอื่นต้อง ขอเกริ่นนำก่อนว่า การในเรื่องของการดำเนินชีวิตเนี่ยทำไมบางคนถึงประสบความสำเร็จ อย่างเหลือล้น แต่บางคนนั้น ก็ ไม่ประสบความสำเร็จพร้อมทั้งขัดสนยากจนในเรื่องของ การเขาเรียกว่า ดำเนินชีวิตหรือการทำมาหาเลี้ยงชีพครับ นี่คือเป็นในเรื่องของผลในเรื่องของการฝึก ถ้าเราไม่ฝึก เราก็จะไม่เขาเรียกว่า ไม่รู้ในเรื่องของรายละเอียดของงานหรือการหน้าที่การงานหรือหน้าที่ของเรานั้นเราก็จะไม่รู้ นี่จำเป็นอย่างยิ่งที่เราจำเป็นต้องฝึก ในเรื่องของ เขาเรียกว่า ฝึกควายฝึกคน เมื่อก่อนนั้นลุงบุญส่ง ก็เป็นวัยรุ่นในเรื่องของ การทำนาลุงบุญส่งต้องไปเช่าควายเข้ามาฝึก เช่าก็เป็นข้าวนะครับนะถังละ เขาเรียกว่าตัวหนึ่งฤดูกาลหนึ่งก็50ถังบ้าง80ถังบ้าง ควาย2ตัวก็เป็นข้าว1เกวียน นี่คือการนำควายใหม่เขามาฝึกด้วยนะครับนะทั้งๆที่เรา ไม่สามารถที่จะมีควายได้ แต่ถ้าปัจจุบันนี้ถ้าเกษตรกร ที่ยังทำไร่ไถนา โดยใช้แรงควาย ลุงบุญส่ง ก็จะมีโอกาสให้เขาเช่านะครับนะควายนี้ไปเขาเรียกว่าทำการเกษตรในเรื่องของฝึกการไถนา ลุงบุญส่งปีหนึ่งก็จะได้ข้าว หลายเกวียนนะครับนะควายตัวหนึ่งก็50ถัง นะครับ นี่ก็คือในเรื่องของ ลุงบุญส่งฝึกควาย ฝึกให้เขาเรียกว่าการ กินอาหารที่ตัดมาจาก รถตัดหญ้า ครั้งแรกๆนั้นเขาก็จะไม่ค่อยกินครับเพราะว่าเขาไม่เคยชินไงนะครับนะ เมื่อไม่เคยชินเราก็ต้องฝึก เมื่อก่อนนี้เปลือกข้าวโพดแห้งที่สีผ่านการสีแล้วเอามาให้เขากินนี้เขาจะไม่ยอมกินนะครับนะเพราะเขาไม่เคย นี่ก็คือในเรื่องของลุงบุญส่งฝึกเขาจนเคยชินและติดเป็นนิสัย แม้แต่ลูกควายเมื่อก่อนนี้เขาก็ไม่ค่อยจะกินหญ้านะครับนะ ที่เราไปตัดมาแต่เดี๋ยวนี้นั้นเขาก็เริ่ม กินหรือฝึกตัวเองให้เคยชินต่อในเรื่องของการดำเนินชีวิตหรือการยังชีพเลี้ยงชีพเพื่อให้เขาอยู่รอดครับ นี่เป็นปัจจัยที่สำคัญครับคนเรานั้นที่ ไม่ค่อยประสบความสำเร็จนั้นก็คือในเรื่องของขาดการฝึก การฝึกฝนนี้มันเป็นเรื่องที่สำคัญครับ เช่นลุงบุญส่งยกตัวอย่าง คนเราเคยพูดแข็งกระด้างพูดห้วนๆพูดแล้วไม่เข้า หูคนอื่นหรือไม่ถูกหูคนอื่น เราก็พลอยที่จะเดือดร้อนในเรื่องของการเขาเรียกว่า ความเข้าใจผิดหรือการทะเลาะวิวาทกัน ทั้งๆที่เราอยากจะให้เขารักแต่เราก็กลับไปให้เขาโกรธเขาชัง นี่ก็เพราะว่ามันติดนิสัยตั้งแต่ดั้งเดิมหรือตั้งแต่เกิดมาเช่นพ่อแม่ไม่เคยฝึกให้ลูกพูดจา เขาเรียกว่าไพเราะอ่อนหวานเพื่อ เป็นในเรื่องของ การดำเนินชีวิตหรือการสื่อสารการ พูดคุย ก็จะไม่เกิดในเรื่องของความ ขัดแย้งโต้แย้งหรือทะเลาะกัน ก็เป็นสิ่งที่การดำเนินชีวิตที่ราบรื่นและสร้างสมเรื่องของเสน่ห์เขาเรียกว่าเสน่ห์มหานิยมนั้นก็อยู่ที่การพูดการเจรจาการ เขาเรียกว่าพูดคุยต้องมีเหตุและผล นี่ต่างหากที่เราขาดและไม่ได้ฝึกกันอย่างจริงจังถ้าเราฝึกกันอย่างจริงจังนั้นเราก็จะเกิดในเรื่องของ ความสำเร็จในเรื่องของภาระหน้าที่หรือการงานหน้าที่ของเรานั้นก็จะดำเนินไปโดยสะดวกไม่มีเขาเรียกว่าไม่มีศัตรูมีแต่มิตรมีแต่ความรักความ เข้าใจกัน นี่ก็คือในเรื่องของที่ลุงบุญส่งต้องพยายามเน้นนะครับนะในเรื่องของการฝึกตัวเองเพราะว่าการฝึกตัวเองนั้นมันเป็นการสร้างนิสัยเพื่อที่จะให้ เขาเรียกว่าเคยชินในเมื่อนิสัย เราไม่เคยทำงานหนักเราก็ต้องฝึกทำงานหนักเพื่อให้เคยชินเพราะชินแล้วเราก็จะไม่หนักเพราะ เป็นการรู้หน้าที่รู้งานเราก็ไม่หนักอย่างลุงบุญส่งนี้ดูแลควายเลี้ยงควายตัดหญ้าให้ควาย ครั้งแรกๆนั้นลุงบุญส่งก็ค่อนข้างที่จะหนักครับเพราะว่า ความไม่เคยชินนั่นเองเมื่อไม่เคยชินก็หนักนะครับนะในเรื่องของหน้าที่การงานแต่เราเคยฝึกเคย ทำมาแล้วเราก็รู้เราก็ ประสบในเรื่องของ ประสบการณ์นะครับนะเมื่อมีประสบการณ์ก็มีความ มั่นใจมีความเชื่อมั่นว่าทำในสิ่งนี้แล้วเราจะประสบความสำเร็จนี้ต่างหากที่ขอฝากเป็นข้อคิดให้กับ เพื่อนๆ FC และลูกๆหลานๆทุกคนนั้นต้องพยายามฝึกถ้าเราเป็นคนที่โกรธง่ายเราก็ต้องฝึกเป็นคนที่โกรธยาก เราฝึกคนที่เราอิจฉาริษยาคนเราก็ฝึกไม่ให้เป็นคนอิจฉาริษยาคนหรือเป็นคนที่ในเรื่องของ การเขาเรียกว่า เห็นแก่ตัวเราก็ฝึกเป็นคนที่ไม่เห็นแก่ตัวเราเห็นประโยชน์ส่วนรวมประโยชน์ส่วนเราและส่วนเขานั้นเราก็รู้หน้าที่ของเราที่จะต้องเขาเรียกว่า แลกเปลี่ยนกันเพื่อความเป็นมิตรความเป็นในเรื่องของการนำมาซึ่ง ความก้าวหน้าในชีวิตการงานและ การดำเนินชีวิตนั้นก็จะประสบในเรื่องแต่ความสุขนะครับนะความทุกข์นั้นก็จะมีน้อยหรืออาจจะไม่มีเลยถ้าหากว่าเราดำเนินชีวิตที่ถูกต้อง เราขยันนะครับ อดทนทำมาหาเลี้ยงชีพโดยซื่อสัตย์สุจริตนี้เป็นสิ่งที่สำคัญครับเพราะเราทำมาเราก็ใช้แรงงานของตัวเองพุทธทาสบอกว่าการอาบเหงื่อต่างน้ำนั้นก็ถือว่าเป็นน้ำพระพุทธมนต์ที่ชโลมจิตใจของเรานั้นให้เข้มแข็งเพราะจะเข้มแข็งทั้งร่างกายและจิตใจเพราะว่าเราออกกำลังกายทุกวัน แล้วก็มีหลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าเข้ามาเป็นองค์ประกอบเขาเรียกว่าเป็นพ่วงแพก้าวข้ามแห่งความยากจนก้าวข้ามแห่งความโกรธก้าวข้ามแห่งความเกลียดชังก้าวข้ามแห่งความเห็นแก่ตัว แพที่จะก้าวข้ามนั้นก็มีอยู่ในเรื่องของหลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นก็คือในเรื่องของหลักอิทธิบาทสี่ฉันทะวิริยะจิตตวิมังสา หลักอริยสัจสี่เพื่อก้าวข้ามในเรื่องของกิเลสความอยากของเรานั้นเพื่อให้ลดน้อยถอยลงเราก็จะมีความสุขมากกว่าความทุกข์ครับเพื่อเดินไปสู่ในเรื่องของ นิพพานอรหันต์ซึ่งไม่ยากเลยถ้าเราฝึกเพราะว่าที่มันยากก็คือเราไม่ได้ฝึกเพื่อให้เคยชินต่อในเรื่องของ นิสัยของเรา เรามีนิสัยแข็งกระด้างอย่างไรเราก็ปล่อยเป็นไปตามอย่างนั้นเราก็ถือว่าเราโชคร้ายไม่มีโชคดีเลยไปไหนมีแต่คนรังเกียจไปไหนไม่มีคนรัก ไปไหนก็มีแต่ศัตรูนี่ก็คือในเรื่องของการฝึกละทิ้งในเรื่องของความไม่ดีของตัวเองนั้นออกจากจิตใจของเราไปให้ได้ครับเพราะว่า สิ่งต่างๆเหล่านี้นั้นจะสำเร็จหรือเป็นเขาเรียกว่าสูตรสำเร็จเพื่อดำเนินการเขาเรียกว่า หน้าที่เราต้องทำครับ เพราะว่ามันเป็นความอยู่รอดของเรา เราจำเป็นที่ต้องปฏิบัติหน้าที่ ไม่ว่าจะยากหรือง่าย เราต้องทำตามหน้าที่ของเรา เราก็จะได้มาซึ่งทุกอย่างที่ท่านต้องการหรือปรารถนาท่านก็จะได้ครับ ถ้าเราไม่ฝึกไม่ทำเราไม่ประกอบในเรื่องของหน้าที่ของเราให้สมบูรณ์ เราทำแต่หน้าที่แต่เป็นเรื่องของไม่ค่อยซื่อสัตย์สุจริตมีแต่เขาเรียกว่าเอารัดเอาเปรียบสังคม เอารัดเอาเปรียบตัวเอง ทั้งที่เป็นหน้าที่ของตัวเอง ตัวเองก็ยังเขาเรียกว่าเกียจค้าน หรือไม่ทำหน้าที่ของตัวเองให้ได้โดยสมบูรณ์ นั่นคือในเรื่องของความยากจนขัดสนจึงตามมาเพื่อเป็นในเรื่องของเขาเรียกว่า กรรมคือเป็นเครื่องเจตนาหรือชี้เจตนา เพราะ กระทำความดีก็ไม่ได้รับผลแห่งความดี กระทำความชั่วก็ย่อมรับผลแห่งความชั่ว เพราะว่าพุทธเจ้าบอก ควร ไม่ควรประมาทละทิ้งในเรื่องของ ความ ชั่วประกอบแต่คุณงามความดีโดยซื่อสัตย์สุจริตท่านก็จะมีความสุขมากกว่าความทุกข์ นี่คือในเรื่องของ เราฝึกนะครับนะลุงบุญส่งฝึกควายและก็ต้องฝึก คนคือฝึกตัวลุงบุญส่งเองนะครับนะจนได้รู้ถึงหลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า นั่นก็คือโลกเราทุกวันนี้ก็คือในเรื่องของความว่างครับไม่มีอะไรที่จะเป็นจีรังยั่งยืนเขาเรียกว่าพุทธเจ้าบอกว่า อนิจจังทุกขังอนัตตาคือความว่างเราอย่ายึดถือมาเป็นเขาเรียกว่า ยึดมั่นถือมั่นครับเพราะว่าเรายึดมั่นถือมั่นสิ่งต่างๆเหล่านี้เองที่พาให้เราพบแต่ความทุกข์ถ้าเรายึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่ความดีก็พาไปสู่ในเรื่องของความสุข นี่คือการประยุกต์ใช้ในเรื่องของหลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าในฐานะที่เราเป็นฆราวาสเป็นปุถุชนคนธรรมดาเราก็สามารถที่จะเดินถึงนิพพานอรหันต์ได้ครับครับขอบคุณครับลุงบุญส่งก็นำเสนอไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ